สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้แม่เพนน้องคำแพงพี่พหัสมาที่วัดศรีดารามเนาะ มาให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลาเนาะค่ะ FC มาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันค่ะ วันนี้มาดีพอดีมาไหว้พอดีค่ะ FC มาเจอกับเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยที่ว่างวดที่แล้วจับให้เพิ่นได้ 036 เนาะ จับให้เพิ่นเนาะ แล้วก็มาจับตอนแรกได้ 97 เนาะ แล้วก็มาจับเทื่อที่สองได้ 036 เขาเจ้าถืกหลายหลายค่ะ เพิ่นว่าแก้บนเสร็จไปแล้วเนาะ กะมื้อนี้มาจับอีกค่ะ พอดีมาพ้อค่ะ FC ฮู้บ่ว่า FC เด็กน้อยนั้นจับได้ตัวใด เด็กน้อยนั่นจับได้ 438 ตรงกับเลขแม่เพ็ญฝันเลยค่ะ 83 เนาะ ของแม่เพ็ญฝันค่ะ FC แต่เด็กน้อยจับได้ 438 ค่ะ เนาะ ค่ะ ตรงกันค่ะ FC ส่วนแม่เพ็ญล้วงไหมื้อนี้เนาะ ล้วงไหได้ 495 495 จุดธูปได้ 101 ส่วนจุดธูปกับล้วงไห ผู้ใดอยากเอาไปตามฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาก็ได้เนาะ แต่ว่าส่วนตอนนี้ มื้อนี้ มื้ออื่นก็จะมีแต่ฮานอยเนาะ ลาวก็จะออกเป็นวันจันทร์ค่ะ นี่ค่ะ ทำบุญนำกันค่ะ FC แม่เพ็ญกะบ่นั่นเนาะ ทำบุญ ตื่นเช้ามากะใส่บาตร หาทำบุญเนาะ หาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตกับครอบครัวค่ะ การงานการเงินราบรื่นเนาะ โชคลาภราบรื่นค่ะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังสมปรารถนาเนาะค่ะ FC ค่ะ เมื่อเช้าคำแพงก็ปล่อยปลาไปแล้ว เดี๋ยวตกไปปลากินนะ คำแพง คำแพงค่ะ แกงส้มค่ะ คำแพงล้วงไหได้ 493 493 เนาะ คำแพงล้วงไหให้พ่อเพิ่น แม่เพ็ญบ่ได้ถ่ายดอกค่ะ ตอนล้วงค่ะ แม่เพ็ญมาบอกให้ฟังเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันต่อเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใด เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศส่ำนี้มาให้เบิ่งเนาะ เอานี่เนาะค่ะ FC กะแม่เพ็ญเอาภาพบรรยากาศเนาะ ที่วัดศรีดารามเนาะ ที่ไปมื้อนั้น เอามาฝาก FC ทางช่องได้เบิ่งกัน แล้วกะมาเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะ ว่ามื้อวานนี้ของปู่ 40 เข้าตัวใดแน่ ของเลขมีที่มาเข้าบ่เนาะ เมื่อวานนี้ค่ะ ของปู่ 40 ค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 กับ 7 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 7 จับคู่ 67 ค่ะ เข้าที่นอยพิเศษค่ะ ของปู่ 40 เข้าหนึ่งนอยเนาะ ส่วนเลขมีที่มาเมื่อวานนี้ให้มาบ่เข้าเนาะค่ะ หลุดไปแล้วเนาะ เมื่อก่อนเข้า เมื่อวานนี้หลุด วันนี้มาตามต่อกันค่ะ ได้มาแล้วเนาะค่ะ ได้มาแล้วแนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้ววันที่ 11 มีนาคม 2567 เนาะ แนวทางฮานอยแม่ลิ้ว วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 6 ค่ะ วันนี้ให้มาเนาะ ฮานอยรวมให้มาวิ่งรูด 1 กับ 6 บนล่าง เน้น ชุดเน้นมี 30 60 21 67 98 ชุดรองมี 17 18 19 แล้วก็ 68 ค่ะ ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอย วันที่ 11 มีนาคม 2567 แม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 6 ชุดเน้นก็มี 3 6 2 1 30 เนาะ ชุดเน้นมี 30 62 21 67 98 ชุดรองมี 17 18 19 และ 68 เนาะค่ะ FC กะได้แนวทางของแม่ลิ้วแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยของปู่ 40 วันนี้ได้มาแล้วค่ะ ดูด่วนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้าค่ะ นี่ค่ะ ปู่ 40 มาให้มาวันนี้ฮานอยวันที่ 11 มีนาคม 2567 ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 เนาะค่ะ ปู่ 40 ค่ะ จับคู่ให้ 15 25 69 60 05 59 แล้วก็ 16 26 ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 จับคู่ 15 25 69 60 05 59 16 แล้วก็ 26 เน้นที่ 25 และ 05 นะคะ FC ได้แล้วก็ FC ทางช่องมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้ว และปู่ 40 กันเด้อค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้ว แม่เพ็ญก็จะพา FC ไปต่อที่แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาของเลขมีที่มากันก่อนเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้ว ได้แล้วบ่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ อ้าว ไปไหนมา คนสวย ไปไหนมาคะ ตัวอะไร หืม โอ้ ตัวแมลงมุมด้วย ไปไหนมา หืม เว้ย เอาแมงมุมจับไว้เลยบ่ เอาเลขจะออกตัวไหนชี้หน่อย ตัวไหนคะ ชี้ดีๆ ชี้ดีๆ ตัวไหนคะ
นี่
ถูกไหม
ถูก
ถูก เลขออกอะไร นับเลขหน่อยสิ
หนึ่ง สอง
นับดี
ๆ หนึ่ง สอง
จ้า สองแล้ว สองแล้วอะไร
สอง
หนึ่ง สอง สองแล้วหยัง
สอง
สาม
สาม
แล้วก็สี่
ห้า
อ๋อ
หก
จ้า หกแล้ว เจ็ด ว่ะ
มุม
อ๋อ แมงมุม แมงมุม เปลี่ยนเรื่องแล้ว เออ โอ้โห กัดมือ โอ้ โอ้ อ่ะ แม่จะให้ FC ดูตัวเลขกันก่อนเนาะ แพงแกงส้มมา มุม เอ้า มุม ไป ไป
มุม
เอ้า
มุม
โอ้โอ้ มากวนแม่อยู่นี่ล่ะ โอ้ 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 ได้มาแล้วเนาะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อกันค่ะ หยับเลย อย่ามาเหยียดแข้งเหยียดขาใส่แม่นะ มึงดูแข้งขาบักใหญ่หนึ่ง คนนี่สิอ้วนคือแม่บ่ หึ สิเป็นคนอ้วนคือแม่บ่ หึ เบิ่งดูสิ ดูหน้าหน่อยสิ <laughs> คันแข้วกับคำแพง เออ แมงมุม แมงมุม นี่ค่ะ เฮ็ดงานไปแน่เนาะ เล่นกับคำแพงค่ะ แกงส้มไปแน่ค่ะ FC อ้าว สะของทำไม พี่ฝนไม่อยู่นะ ไม่มีใครเก็บนะ คำแพงเก็บเองเลยนะ นี่เนาะ กะมาเบิ่งต่อค่ะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาของเลขมีที่มาวันนี้
ด้วย
ได้มา
ด้วย
3
ด้วย
531 จ้ะ เดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จก่อน เดี๋ยวพ่อพาไป ไปหาย่าไป ดูสิ ลูกชิ้น ลูกชิ้นมันเห่าใคร ดูสิ บอกมันอย่าทำจ้ะ อย่าเห่า 531 เนาะ เลขมีที่มา แล้วก็สองตัวมี 53 51 31 57 37 ค่ะ แนวทางฮานอยและลาววันนี้ของเลขมีที่มาได้มา 531 แล้วก็ตัดเล่นก็มี 53 51 31 แล้วก็เพิ่มมามี 57 และ 37 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขมีที่มานะคะ FC เล่นได้ทั้งฮานอยและลาว ลาวพัฒนา เว้าผิด เว้าหน้าเว้าหลังอยู่บ่เซาเนาะ แล้วก็ของปู่ 40 ได้มาแล้ว ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 ค่ะ กะจับคู่ให้ 16 26 46 96 15 25 แล้วก็ 57 59 ค่ะ นี่เนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 จับคู่ 16 26 46 96 แล้วก็ 15 25 57 และ 59 ค่ะ ได้แล้วก็ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะวันนี้ ขอให้ FC ทางช่องเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขตัวดีตัวเด็ดมาฝากแล้ว แม่เพนก็ขอลา FC ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในมื้ออื่นค่ะ สวัสดีค่ะ